ตามกันต่อนะครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ มา เข้ามาถึงบริเวณ จุดปฏิบัติการแล้ว อ้าวคันไหนจมแล้วเนี่ยทำไมจอดอยู่ดีๆ โอ้นู่น รถเกี่ยวนี่
แล้วมันฝังข้างล่าง <laughs> หมด
รถเกี่ยวต่อสลิงพ่วงกันครับ ดึงรถเกี่ยว แต่ว่ายังไม่ขึ้น มีแมคโครด้วย
ไม่เหม็นไม่เหม็นลูก
ผู้พิการเนาะ
มีแมคโครจมด้วยคันหนึ่ง
มือเฮ็ดงานบ่ได้ไหมพิการไหม
โอ้แมคโครนี่จะเข้ามาช่วยรถเกี่ยวป่ะป๋า
แม่นเดี๋ยวมาซอยแต่ว่าซอยบ่ได้เพราะว่ามือเฮ็ดงานบ่ได้มือพิการ
อ้าวคือวางสั้น
ย่างได้ซื่อ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ย่างมาบ่เฮ็ดหยังเลยมาบิดตัวลงเลยนี่คนขับก็บ่เก่งอีกต่างหาก
ย่างมาจมอย่างเดียว
โอ้ยยังมาทันได้ดึงซ้ำติ
บ่
อ๋อ
ย่างมาบิดตัวลงเลยนี่
ดึงบ่ได้เพราะว่าแขนน่ะทำงานบ่ได้
แขนพิการเนาะ
เนี่ยเราคือเอาเขามากกันนะ
เล่ายางมาได้อยู่แต่ว่าซอยตัวเองบ่ได้ไม่แค่ย่าง
อ๋อ
มาเก็บบ่ฮอดพุ่น ย่างมาสิล้มได้อยู่พุ่น แม่โคตรตัวใหญ่ๆซั่น
แบคโคก็จม จะเข้ามาช่วยรถเกี่ยวแต่ว่า ยังไม่ทันได้ช่วยครับ
ยืนตรงนี้เลยเหรอ ลากให้สายไม่ถอดออกไปเลยก็ได้
หนักไหมช่างอุ้ย หนักไหม
ทำพริกแตก
ฮะ
ทำพริกแตก
โอ้ดึงดิบบ่เนี่ย
ก็ เดี๋ยวให้มันทำงานข้างเดียวแล้วก็ อีกข้างหนึ่งก็ ดึงดิบมา
อ๋อคือเดินข้างหนึ่ง
ครับ
สายตัวเดินบ่หรือสายตัวไหน
ซ้ายตัวเดินฝั่งซ้ายแตก ไฮดรอลิกตัวเดินฝั่งซ้าย
เราจะเดินฝั่งขวา แล้วช่างอุ้ยก็ดึงประคองขึ้นมา
ใช่
อ๋อ สายไฮดรอลิกแตก นี่ครับหน่วยกู้ภัยของเราก็จะเป็น รถวินนะครับจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ที่ทุ่งนา อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับกับ สหกรณ์การเกษตรร้อยเอ็ด ที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด นะครับ ทีมงานของเสี่ยลง จากจังหวัดสงขลาครับ นาปีฤดูกาล 2566 กิจชัยรถเกี่ยวซิ่ง
อีถุงฝั่งนู้นตัดแล้วเหรอ ถุงฝั่งนู้นตัดนะ
โอ้โห เอียงนะครับ อยู่ในลักษณะเอียงซ้าย น้ำมันไฮดรอลิกแตกกระจายครับ นี่เสียลงจมกี่วันแล้วเสีย
จมเมื่อวาน
เมื่อวานตอนเช้า
เช้า ใช่ครับ
เด่นน้ำสร้างเว้ยมองนี่เขาเอิ้นอีหยังวะสร้างเว้ย วิวว่าที่มันเด่นน้ำ แยกว่าปีแม่ เดี๋ยวเด้อคอยนั่งกินเขาอยู่ร้านนั้นคอยเห็น
ลงไป ถอดสายหรือเปล่า ช่างต๋องถอดอะไรช่างต๋อง
เขาปั่น ปั๊มตัวเดิน
อ๋อถอดออกข้างนึงใช่ไหม จะตัดกำลังปั๊มฝั่งไอ้ตัวที่มันแตกนะครับ ออก เดี๋ยวใช้ข้างเดียวครับ จมในท่าเอียงซ้ายวินท้ายเครื่องนี้จมน้ำ ข้างหน้ามีต้นไม้ใหญ่ เหมาะเลยครับ ลากสลิงไปแล้ว ได้ฐานพอดีครับ ข้างหน้านี่มุดเข้าไปขุดนะครับหาจุดเกี่ยวสลิง รอแท็กด้านขวานี่ลอยครับ รถแมคโครนี่ป๋าก็บอกมันพิการเนี่ยพิการยังไงเนาะนี่ พิการแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จมมิดแท็กพอดีนะครับ จมมิดแท็กพอดี แดวู ไม่เคยเห็นด้วยรุ่นนี้ แท็กหายเลยครับ ยังไม่ทันได้ดึงเลยแต่ว่าแมคโครก็จมไปด้วย แมคโครนี่เขากู้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยมาเอาสงกรานต์ว่า
สงกรานต์ค่อยมาเอา
เออดินแห้งก่อน
โอ้
เจ้าของว่างั้นน่ะ สงกรานต์ค่อยมาเอา ให้แห้งก่อน
เจ้าของเขาบอกสงกรานต์มาเอาเลย
ใช่
อ๋อกะว่าสงกรานต์น้ำแห้งหมดค่อยมาขุดเอาครับ เรียกรถวินมาเอาแต่รถเกี่ยวก่อน
ลากไม้ที่นี่
ข้างหลังนี่อาบน้ำมันไฮดรอลิกแล้วครับ
เดี๋ยวผมไปทางนั้นก่อน
ช่างตอง มือขวาช่างอุ้ย
โอ้
เป็นยังล่ะ มื่น ลื่นน้ำมัน เฮียงได้ป่ะเนี่ย
เจ๊มันเบอร์หน่อยดูไอ้ เจ๊ตอนเบอร์หน่อยอยู่
ลอยเอาไม้วินบ่ป๋า
ไม้วินแล้วจะแป๊บแตก
มันเครื่องหมดมึงไงกูอ่ะ ฮะ มันลงลูกบอกเมื่อคืนอีกอ่ะมันยุบลงมา
ลงกว่าเมื่อคืน
เออลงหนักกว่าเมื่อคืนว่ะตอนเย็นนะ นี่ตอนเย็นมันอยู่ลอยกว่านี้เนี่ย นี่มันลง มากกว่าเดิมเลยเนี่ย
อ๋อจอดไว้แล้วมัน
มันยุบลงอ่ะ
อ๋อ
มันไม่ได้มันได้
ครับ
ไอ้นี่พอแต่ดินอยู่ขึ้นบูม
ตอนนี้มุดดินเลย
ตอนนี้บูมมุดดินลงไปแล้ว ถ้าเป็นมืออื่นนี่คงจะต้องทั้งสองสาม
มันหนักครับอันนี้ดินทรายมันกบเพราะว่าข้ามคืนนะ
ครับ
มันกบมัน สู้กว่ามันแต่ว่าติดแล้วลากขึ้นเลยทันทีนี่มันจะแน่นอนกว่า ปล่อยข้ามคืนจะหนักกว่าเดิมเลยล่ะ
จมมาวันหนึ่งแล้วครับ ช่างอุ้ยแกบอกว่าแกเคยใช้บริการเมื่อ2 ปีที่แล้วจำได้ไหม
เพราะว่าเรา ไปข้างนอก
อยู่บ้านดงแดงนี่แหละจตุนี่แหละ <laughs> จำได้ไหมมีโคติด2 หรือ 3 คันนี่แหละ ได้แหละผมก็นึกแล้วนึกอีก
เล็กชายเล็ก
เมื่อปี64
ไม่แน่ใจว่าผมให้มวยแทนมาหรือเปล่า
ข่อยก็ยังเบิ่งเมียข่อยก็ยังบ่ว่าเลย
เขาบอกผมน่ะมาถ่ายด้วย
โอ้ยกับปลดปล่อยไปถอกผู้ชายครับ เฮ้ยเขาต้องเข้า
ยังนึกไม่ออกนะ
ทีนี้ครับ
ทีมงานเขาบอกเคยใช้บริการมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อ2 ปีที่แล้ว
มันสิบอกว่าผู้ใดกดไลค์บ่กดไลค์นั่นวะ
อ้าวในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวก็ ขออนุญาตพักกันไว้ก่อน
ต้องระวัง
เพราะว่าอยู่ในช่วงเตรียมการนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานแล้วก็รอลุ้นกันต่อไปว่าปฏิบัติการจะยากง่ายขนาดไหนนะครับ รถเกี่ยวนี่ก็จะถอด เพลาปั่นปั๊มนะครับออก ฝั่งของรถวินนี่หาจุด ล้างหน้ารถวิน
ตัวจังว่าไปกดไลค์เนาะ
ส่วนฐานนี่โอเคแล้ว แมคโคร เดือนเมษายนเขาจะมากู้นะครับเมษายนจะมาเอาขึ้น สรุปแล้วเรามาเอาแค่รถเกี่ยวนะครับ ช่วงนี้ อยู่ในช่วงเตรียมการ พักกันไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ช่วงหน้าสวัสดีครับ